มันจะกระเด็นเข้าตา โอ้โห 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 โอ้โหตำเน้นๆนะคะ เน้นๆเน้นๆ
พ่อพาวเว่อร์ Channel
สวัสดีค่ะ นี่ตื่นมาแต่เช้าเลยนะคะเนี่ย6 โมงพาวเวอร์วันนี้น้องพาวเวอร์ตื่นแต่กี่โมงเนี่ย ตี 5กว่าตื่นแล้วนะครับผมโวยวายไม่อยากนอนนะครับ พ่อก็เลยบอกว่าทำกับข้าวดีกว่าใช่ไหมคะ วันนี้ทำอะไรคะเนี่ย
วันนี้เรา
น้ำพริกกับน้ำพริกกะปินะคะ ตำยังไม่เสร็จแอบชิมซะแล้วนะครับ <laughs> กะปิจาก กะปิระยองผม ซื้อมาจากไหนเนาะเนี่ยลืมเนี่ย จากมอเตอร์เวย์เปล่ามาดูนะผมนี่ตำเองเลยนะคะเนี่ย ตำไม่พอแอบชิมด้วยนะคะเนี่ย <laughs> ตำกะปิ ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่ มะเขือพวงเสร็จปุ๊บแอบชิมเลยนะครับยังไม่ใส่มะนาวยังไม่ใส่น้ำตาลเลย ดูสิเนี่ย อันนี้ไม่ได้ใส่พริกใช่ไหมคะเนี่ย ไม่ได้ใส่พริกรอน้ำต้มสุก เนาะมาคนน้ำต้มสุกอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำปลาเป๋าฮื้อหอมๆคลุกข้าวกินกับไข่เจียวใช่ไหมคะ เพราะว่าจะกินข้าวเยอะไหมเช้าเนี่ย
โอ้ยไม่เข้าแย่
เนอะกินให้หมดเลยไหมคะหมดถ้วยเลยไหม
หมดเลย
วันนี้ฝันดีไหมคะนอนเนี่ย ฝันดีฝันว่าอะไรฝันว่าได้ต่อยมวยหรือเปล่าคะ โหถีบเตะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพ่อตื่นตั้งแต่ตี 2นะครับวันนี้ <laughs> อารมณ์ดีหรือยังคะเนี่ยได้ตำน้ำพริกกะปิ อารมณ์ดีแล้วตื่นเช้าวันนี้ เด็กไม่ชอบนอนครับน้องพาวเวอร์เนี่ย ตื่นมาถ้ารู้สึกตัวนี่ไม่อยากจะนอนต่อนะครับผมอยากจะตื่นไปทำนู่นทำนี่เด็กกิจกรรมนะครับเนี่ย กิจกรรม แต่ต้องทำท่าตำให้ดูหน่อยสิเนี่ย ไหนตำเลยเอาสากมาตำน้ำพริกกันนั่นนะ ตำมาช้อนออกก่อนแล้วตำให้ดูหน่อย โอ้ ครกหินอย่างดีนะคะเนี่ยโอ้โห ตำต้องเอามือป้องด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวจะกระเด็นเข้าตา โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหตำเน้นๆนะคะเน้นๆเน้นๆ <laughs> ตำเน้นๆนะคะนี่แม่บ้านแม่เรือนนะคะ ไหน เสียงหม้อของข้าวกำลังเดือดละพอหุงข้าวไป ไหนขอบคุณค่ะขอบคุณหน่อยแล้ว
กดไลค์และกดติดตามให้น้องพ่อด้วยนะคะขอบคุณค่ะเสียงพ่อจุ๊จุ๊